สวัสดีครับผั
สวัสดีคร บสวัสดีนะนะปลาทุกท่านด้วยนะครับ
ม
ก็วันนี้อยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มมิตรภาพหลังคันโซนสุพรรณบุรีนะครับสำหรับทริปนี้อ่าจะเป็นทริปส่งท้ายปีนะครับ มาเรามาตีเก็บปลาหน้าน้ำลงกันนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะบิ๊กมีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีกิจกรรมสนุกสนุกเล็กๆน้อยๆให้นานานะครับ ได้ร่วมสนุกกันนะครับ กิจกรรมของเราก็คือให้นานาจับฉลากเลือกคู่นะครับ อ่าจับฉลากเลือกคู่ พอได้คู่แล้ว ให้นานาที่ได้คู่กันเนี่ย แข่งกันเอง แข่งปลากันเอง คนที่ได้ปลาน้อยที่สุด อ่า ในคู่ตัวเองนะจะโดนทาแป้งขาว
อ่าขาวประมาณไหน
ขาวจั๊วครับผม
โอ้โหเนี่ยขาว
ให้คนที่ชนะในคู่ทาแป้งให้
โหเห็นมาเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับ
อ่าขาวจั๊วเลย
แล้วก็กิจกรรมเป็นไงบ้างต่อไป
และทีนี้ ตอนท้ายตอนท้ายนะ ให้สองคนเนี้ยเอาปลามารวมกันเพื่อชิงรางวัล
อื
อ่า
ม
อ่า
อ่าเป็นไงคู่รักคู่แค้นใช่ไหม
คู่รักคู่แค้นอ่าแข่งขันกันก่อนตอนสุดท้ายก็มาสามัคคีกัน
เอ อ ก็จะมีกิจกรรมนะครับแจกรางวัลเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับสำหรับทริปนี้ก็ภาพความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับนะเดี๋ยวมามาเจอกันนะครับ
ครับ
เราไล่ไปเรื่อยแหละ
นี่นะครับก็มีของรางวัลยามเช้าเลยนะครับ ของรางวัลชิ้นแรก อ่าของอ่าลูกชุบ พลังโมนะครับ ลูกชุบยางพลังโมของน้ำแมนนะครับผมน้ำแมนสนับสนุนให้คนที่มาถึงคนแรกครับ
มาถึงคนแรกครับเมื่อคืนแต่เที่ยงคืนเลย
อ่า ใคร ใครมาถึงคนแรกนี่ให้ไปเลยครับ เจอโอ้ น้ำเพกน้ำเพก
ข้อข้อเวลาเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อคืนมามามาตอนกี่โมงครับ
จัดไป
มาตอนสี่ทุ่มครับถึงนี่ห้าทุ่มกว่าแล้ว
โอ้โหสุดยอด
นะฮะ
นอนเซเว่น
ใจนะได้อ่ะของแท้
วันนี้ต้อง นอนเซเว่นหนึ่งคืนครับ
นอนเซเว่นครับลองหันไปดูมีที่นั่งด้วยเซเว่นเซเว่นนอนเซเว่น
หวานเจี๊ยบ
นอนเซเว่นนอนเซเว่น
ครับครับตอนนี้ก็จะเป็นการจับฉลากเลือกคู่นะครับผม
จับคันเบ็ดเลยเหรอ
อ่าใครใครพร้อมแล้วจับได้เลยนะครับ
โธ่คิดอะไรเยอะ ดวงจะซวยช่วยไม่ได้
มันมันจะมันจะมีทีม A นะครับที่มีสามใบ
ขอสามเลยแล้วกัน
จัดไป
สามล็อตให้คนเดียวนะ
อ่าสามรอดหนึ่งนะ ทีมสามรอดแค่หนึ่งนะ มาแล้วครับ คู่รักคู่แค้น
ใครใครยังไม่จับนะจับก่อนนะครับ
มามา ดูนะครับใครจะคู่กับใคร นี่ถ้าคู่ใครกลับนี่คนที่อยู่หน้าข่าวนะ
ผมยังไม่ได้จับ
อ่าใครยังไม่จับจับเลยครับ แจ๋วแจ๋ว
เอปะวะ เอปะวะ เอสามด้วย
ใครจับได้ฉลากตัว เอ มั้งครับ
เอเอมารวมนี่ก่อน
อันนี้เป็นกรุ๊ป เอ นะครับ อ่าสามคน
เดี๋ยวชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
รอดหนึ่งรอดแค่หนึ่งคนนะครับ รอดหนึ่งคนอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้คู่คู่ บี นะครับ คู่ บี อ่า มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหมครับ
เอาพับมือหน่อย
ไอ้ย
ยังไหวยังไหวยังไหว
จับมือกันเลย
เดี๋ยวเอาแป้งเลยป่ะเดี๋ยวเอามาให้
โอเคครับ ต่อไปต่อไป ต่อไปคู่ซีนะครับ
ตี ปูตี
อุ้ยอันนี้มวยถูกคู่ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะครับ มามีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหมครับ
ยอมแล้วครับ
โอ้ยอมแล้วครับหัวใจไม่สู้เลยพวกเราไหนไหนคู่ดีอยู่ไหน
ตามมันให้ดีนะมันเอารอบจริงนะ
เอาละครับ คู่นี้นะครับลำบากใจนะครับปลารอบปลาบ่อปลาตกครับ หามาหามัดซัดเกี้ยงแล้ววันนี้ อ่าคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
อ่า D E
อีคู่คู่อีอยู่ไหนเอ่ย
E
อีอยู่นี่ครับอี
E อยู่นี่ครับ
อีโอ้นี้ โอ้นี้ โอ้ยมีอะไรจะคุยกันไหมครับคู่ต่อสู้ของคนนี้
ยอมแล้วครับ
ก็ยอมนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งยอมของเลยนะอันนี้อันนี้นะเรามาเข้าร่วมจากยุทธยาด้วยนะครับ
อู่ทองครับ
อ่ายุทธยาอู่ทองนะครับมาปะทะกันจับมือกันนะครับวันนี้อืม มาครับคู่ต่อไป
จีมานี่ครับ
คู่จีคู่จีนะครับอันนี้คู่จีคู่จีอยู่กับช่างภาพนะครับโอ้โห ไส้แตกแน่ คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปอ่าอันนี้อันนี้ก็มวยถูกคู่นะครับตัวตึง คู่ตัวตึงนะครับตัวนี้โอ้นี่อันนี้มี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 ลุ้นรางวัลนะครับคู่นี้นี่
เข้าชิงแน่
ไม่ต้องหน้าหน้าหน้านะไม่ต้องกลัวหน้าขาวนี่ขาวขาวมาแล้ว
ผัดมาจากบ้าน
เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันนะครับนี่ภาพบรรยากาศนะครับ ยามเช้ายามเช้าสดชื่นสดสดชื่นกันเลยนะครับวันนี้ มาครับเดี๋ยวมาออกหมายกันนะครับวันนี้ เล่นอะไรกันครับนะทริปเนี้ย อ่ะปลด
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะปลดปลดปลาเหรอครับ
แกะสายครับผม
อีกแล้วเหรอ
อย่าบอกนะว่ายอดหมาอันเนี้ย
ยอดอะไรเนี่ย
หาให้ย้อนหมายไหมครับ
อ่ะ
หาให้ย้อนหมายไหม
ผมไม่เห็นเลย
บอกอ่ะทริปทริปที่แล้วอะไรนะต้นโพ
ต้นโพ
โอ้โห เอาอะรอต้นคูณนะรอบที่ทริปนี้เอาเรื่อง
ปลาตัวแรกปลาตัวแรก
เฮ้ยจริงป่ะ
ไหน ผมดูดิ มาดูกันครับ
รูปไปตัวนึงด้วย
โอ้ยดู เอาเรื่องเลย
ไม่กัดเลยตีแทบตายไปดีกว่า
พลังโมไปแป๊บเดียวเอง
น้ำแมนถืออะไรมา
พลังโม้ดูดิ โทฟี่ของวันนี้ครับ
สอง
อุ้ย
สุดยอด
ลูกคอกป่ะเนี่ย
สองมือถือไม่ไหวเลยโอ้โห
อนาคตท็อปโลนะ
ติดมาได้ยังไงวะ
โอ้โหดู
นะดูด้วยเหยื่ออะไร
ที่แม่งสวยไปกัดไปโดนตะขอ
พลังโม้ไอ้เหี้ย
กัดไปโดนตะขอ
เอ้ ยมึงยังกัดโดนตะขออีกเนาะ
โอ้ไอ้เหี้ยกินทั้งตัวไม่ได้งับแง่งเดียวก็ได้นะ
โอ้ยของแท้ว่ะของแท้ว่ะ
ธรรมดาธรรมดา เร็ว โดนกัดตัวเล็กนาที เป็นไงบ้างครับน้าอ้อย ต้องลองวัดครับต้องลองวัด ใส่ ใส่ใส่ล้อทอนอยู่ข้างหลังไหมอ่ะ ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ครับดูหมายครับหมายค่อนข้างสวยครับประมาณนี้
เป็นไงเป็นไงบ้างอ้าว อ้าวจึ๊กจึ๊กอื้อหืออื้อจึ๊กจึ๊ก
ปลาเลย
กบ กบโอ้ได้กบได้กบ
กบด่าง
กบยา โอ้ยผมก็นึกว่าได้กบ อืมอืม อ้าวอ้าว อืม
เนี่ยตัวเท่านิ้วโป้งจุบเหยื่อ ที่มักปลานิลเยอะทางเนี้ย
โอ้โดนเหรอโอ้โห
โดนครับอ้วนปุ๊กเลยเป็นไง ไม่ค่อยอยากจะต้มปลา
โดนอะไรเนี่ยปลาอะไรปลายางเหรอ
ปลายาง
ประกอบปุ๊บ
โอ้ฝีมือนะแมนประกอบให้เด็ดจัด
ของแท้ของแท้
เอาเรื่อง
แจ๋ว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 
โดนจนได้ ดูนะแกทำอะไร ได้ไหม
กำแตกเปล่า โอ้โหนี่
โอ้
ตะขอเทพ ไม่มีตะขอก็เทพได้
ของชอบเขาเลยโหตัวอ้วนด้วย
โอ้นี่
อ้วนเลยอ่ะ
เจ๋วเลย ตีเบ็ดใส่ไปแดกก็จับแม่งเลย
โอ้โห
ของแท้
โหอ้วนปุ๊กเลยดู
ใช้ได้นี่
โอ้ยผัดผัดเผ็ดผัดเผ็ด
โอ้โห
แดงมันก็ได้มานานวะ
ใช่
เฮ้ยไอ้เจ้าเนี้ยวัด ตัวดีนะ ดีไหม เป็นไงบ้างโอ้โหไซส์สวยด้วย
หลุดพอดีเลย
โอ้ย
ไม่ต้องใช้ครีมอะ
อ้วนปุ๊ก เมื่อกี้ว่าไงนะอะไรนะ ลอดเฮล
มาแล้วแล้ว
เออ โอ้โหสวยสวย เอ๊ แอมเลย
โอเคนะ
โดนแล้วนะครับหัวแบกอันนี้หัวแบกหรือปลายาง
ปลายาง
หัวเฮ้ยไหนไหนเนาะเดี๋ยวอ่ะลงเลย
นี่นี่ ขันเบ็ดมาขันเบ็ดมาในพอนึงให้
ใจเย็น
ตกจริงครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
gripper ไหมมี gripper ไหม
มีดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอา gripper ให้เดี๋ยวผมจับให้นะแม่
เฮ้ยคลิป คลิปคลิปว่ามันติดอันนี้อยู่ดิ
นี่นี่
นี่นี่ทอดนี้ออกนะ
ไหนวะอ๋อ
ซื้อมานานครับ
โอเค โอ
เต็ม้ปาก
ย เต็มปากเต็มคำเอ้ยทำไมใจเย็นใจเย็น
เต็มปากเต็มปาก
เฮ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดโอ้ยแต่หัวแบกหัวแบก
นี่มันหัวหายลงนะอันนี้ช้อนหัวเลยช้อนหัวเลยยังไม่ต้องนี่ ออนแวกก่อนแวกก่อน แวกเลย ค่อยๆค่อยๆเออ
เต็มปากครับ
เอ๊ะ
สองโลเนี่ย
โอ้ยใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนด้วย
เชี่ยติดไปก่อนแล้วกัน
ปลายังเทพปะล่ะ
อ้วนโหอ้วนปุ๊ก
แพ้ปะล่ะ
เชี่ยอ้วนปุ๊กโอ้โห
เหี้ยเกือบสองโลนะเนี่ย
ของแท้ ไอ้เหี้ยของแท้
ภาพนิ่งหน่อยภาพภาพนิ่งหน่อยนี่วิธีการจับปลานี่นะดู ถ่ายหลบมือหน่อย หัวกูเลย
เดี๋ยวมา
แจ๋วอุ้ย โดนแล้วครับน้าหินปลาอะไรครับน้าหิน
แป้นครับนี่ แป้น เขาเขาได้ปลาช่อนกันโลกว่านี่ ไอ้แป้น
สวย
ของแท้
นี่นะเขามาตกปลาช่อนกันไอ้ไอ้เมื่อกี้ได้ปลาอะไรไปนะ รอบนี้อะ
โอ้โห ข้างเหลืองมาเลย
โอ้แน่นอนจัดกัดอะไร
ปากครับอันนี้ผม
กัดกระดี่อะ
อ่ากัดกระดี่นี่ผมว่าน่าจะต้องนับแต้มให้ผมนะ
นับนับนับ
เออเข้าปากนะเนี่ย โอ้ของแซ่บนะเนี่ย
แจ๋วอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับดรกัดกัดไหมครับ ดูใหม่ครับดูใหม่ครับช่องน้อยคอยรักครับ ใช่ไหมเมื่อกี้รูทแหน่ไปใช่ไหมผมเห็นอยู่
เดี๋ยวผมไปตีตรงนู้นนะบิ๊ก ถ้าบิ๊กจะออก
อะไรนะอะไรนะ
พลังโม
พลังโม
เออดู ดูนี่นี่โอ้ไทยโลกับโล
โอ้ยใส่สวยด้วย
บอกแล้วพลังโมไม่แห้วหรอก
รอดเฮลแล้วครับ สวย
ไง ไงพลังโม
สวัสดียามเย็นนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมที่บอกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะ จับคู่ใครแต้มน้อยนี่หน้าขาวต้อนรับปีใหม่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้มากได้น้อยกว่ากันนะครับ
ต้องจัด
ครับผมมาแล้วนะครับ
มามามา
คู่แรกสายเอ
อ้าวเอเอคู่เอ
สองคนไง
สองก็สอง
นะครับกี่แต้มสี่
นักเก่ง
แต้มเดียว
จัดไป
พี่จับมือครั้งนึง
เดี๋ยวก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ขอไลฟ์
เอาให้ทั่วนะผมมีสองสอง
เอาครับ
เอาแล้วครับมา เอาให้ขาวจั๊วขาวจั๊ว เออนั่นแหละ
โอ้ยหอมจั๊วนะเก่ง
บีบีเข้าบีหน่อยเข้าบี
ใส่บีใส่บีอ่า
บีเฮิร์นบีเฮิร์น
บี
บีบี
บี
ไหนไหนไหน
มอบเลยครับ สามตัวครับ
สาม น้อยเท่าไหร่ครับน้อย
ผมนะน้อยหกตัว
โอ้ยจัดไปอาราเบนอาราเบน
เบาหน่ะเบาหน่ะไม่ต้องเยอะสามหกเฮ้ยเบา
เอาให้ทั่วแหม เออมันก็ต้องทวนหน้ากันหน่อย
เฮ้ยเบาดิเบาเบา
มาทวนหน้ากันหน่อยเอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว
โอ้แป้งหกหมดแล้ว
ครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่ถ่าย ลุงคู่
อันนี้สายบีครับผม
สุดยอดเลยครับผม
แจ๋ว
สีสีสี
มอเตอร์โดนแล้ว
สายซีสายซีมาคู่ซีไหนนี่ อันนี้
โอ้ย
อันนี้ผมสัมภาษณ์ก่อน
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เก่งทั้งคู่นี่ยอมรับเลยตัวนี้นี่ใส่ปลายยางได้อยู่ตัวนี้ก็
อ่าสัมภาษณ์ก่อนว่าอ่าสูสีไหมสูสีไหม
ไม่ธรรมดา
ไม่ครับ
อันนี้กี่แต้มกี่แต้มกี่แต้ม
เอ้ย
แต้มเดียว
อันนี้เราอ่ะ
นี่ครับ
สี่แต้ม
โอ้
สองมือเลยแม่เออเรารุ่นเดียวกันเอา
แบบแบบแบบให้เต็มมาเต็มเต็มหน้าเออ
ไอ้เนี่ยข้างหลังไม่ได้มีทานะ เหลือให้ข้างหลังทาบ้างนะ
เอาให้ทั่วเอาให้ทั่วเออเราเอาให้ทั่ว
ลูกไปลูก
นั่นละ
ลูกลูก
โอ้ย
อ่ะน้ามาน้ามา
เอาโหโก้ยขยมกันเลย
โอ ยสวย อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อย
อ้าวนี่มันแฉมใช่ไหม
มามามาต่อไปสายอะไรนะสาย C E E ไหนสาย F มา สาย F
นี่ปลารวมกี่ตัวครับเนี่ยสองคน
อะไรครับ ของผมได้ห้าตัว
อ่า
แปดครับ
แปดแปด
อ้าว
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ไม่เบาไม่เบา
อันนี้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 ได้ชิงรางวัลนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่พัดไม่พัดใจเย็นใจเย็นยังเป่านกหน่อย
เอาเอาเอาหมวกขึ้นก่อนหมวกขึ้นก่อน
เออมาเอาให้รอเรา
ให้เต็มนะให้เต็มให้เต็มให้เต็ม
โอ้ยน่ารักมาก
นั่นแหละ
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป
แป้งหล่นแป้งหล่น
โอ้โห้หล่อเหลา
อุ ย
นี่นี่ขนาดได้ได้เท่าไหร่นะห้าเหรอ
เอาเรื่องเลยเนี่ย
ห้า
ห้ายังโดน
กลับบ้านนอนเลย
มี นี่มีคนเดียวปะเนี่ย
กลับบ้านนอนได้เลยครับ
ห้าก็โดนนะครับ
อ่าต่อไปสาย
เอา เฮด
ฮะ
เฮด
เฮดเฮดเหรอ
อาจะเอ๋
นี่นี่โอ้ยอันนี้
เอาวะตาตาเฮด
อันอันนี้เขาเรียกมวยถูกคู่ป่ะ
ไอ้
<laughs>
มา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ
เดี๋ยวเฮ้ยเราเฮ้ยเราอย่าเพิ่งนับแต้มนับแต้มก่อนเท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ
แปดเก้านี่แหละ
แปด
ห้า
โอ้โห วันนี้เราปะแป้งผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยครับวันนี้
อันนี้สงกรานต์แล้วเหรอ เดี๋ยวอันนี้อันนี้สงกรานต์แล้วเหรอ
สงกรานต์แล้วเราลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หน่อยปะแป้งด้วย
ก็ทำไม่ลงเลย
เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ
เอาเลย สื่อสารอย่าสื่อสารน้องเลยน้อง
ครับครับครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
มาชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
ขาว
สุดยอดสุดยอดครับมาสายต่อไปอ่ะ เป็นเพื่อนรัก
อ้าวอ้าว
มานี่มาโอ้ย
ข้อเยอะๆข้อเยอะๆอุ้ยอันนี้รอดแห้วเมื่อกี้นี้อ่ะ
มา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 
ใช่ใช่
โอ้ช่วยไว้ โอ้โห
ขอโทษนะเพื่อนนะ
เพื่อนรัก
นายเป็นคนตั้งกฎนายเป็นคนอยากเล่นมา
แหมไหม เฮ้ยนี่มันระเบิดเถิดเทิงปะเนี่ยเคยดูปะเนี่ย ระเบิดเถิดเทิงปะเนี่ย โอ้โห
มาเพื่อน
ถ่ายรูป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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
เรารักนายนะเพื่อนนะ
โอ้คนหล่อ นี่ระเบิดเถิดเทิงปะเนี่ยนะ
เอาเหลือใครเหลือใครเหลือคู่ไหนครับ
ไม่ลบอ่ะ
ไอ้เหลือเหลือคู่ไหนอีก
ไอ้ที่ยังไม่ให้ลบมาจะจะได้นาข้าวทั้งหมดมารวม
ยังยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยัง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 ครับยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังยังเหรอ
เหลือคู่ไหนอีก
เหลือคู่ปะ
เอาคู่นะบิ๊ก
เหลือคู่นะบิ๊กไง
อ้าว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนคู่
ปลาเสมอ
มาแล้วโดนคู่
กระโดดกู
อ้าว
ไอ้การระเบิดนะคู่
ผัดกันถามนะ มาผัดกันทาตีแม่ ปลาเสมอมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะ
ใครทักก่อนใครทักก่อน
แป้งหมดเหรอ
ยังยังมีป๋องมีป๋อง มีป๋อง มาผัดกันทา
เบนเยอะไปเยอะไป
ปลาชนใช่ไหม
เยอะไปเยอะไป
เออปลาชนปลาชนโดนคู่นะครับ
นะนะขอโทษนะ
เออมันต้องให้โดนทั่วๆหน่อย
คนที่ละคนใคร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 ก่อนใครก่อน
มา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 
อะไรครับ
โอ้โห
โอ้ยระเบิดเจิง
ข่าวโบ๊ะข่าวโบ๊ะนะวันนี้
เอาไว้หลบหน่อยเอาไว้หลบหน่อยเอากระเป๋าหลบหน่อย เอากระเป๋าหลบหน่อยกระเป๋าหลบหน่อย
น้าข้าว
จัดเลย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 โอ้โห
เราไม่ได้โกรธกันนะคนเนี้ย
มามาถ่ายรูปคู่นะครับ
เอารวมรูปอันนี้ให้กับทัวร์ก่อนทัวร์ก่อน
อ่าถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่มาได้มาคนคนหน้าขาวมา
มารวมน้าข้าวมารวมพลรวมพล
เฮ้ยแล้วใต้หน้าไม่ข่าวเลยป่าใหม่เลยโอ้โห
นี่นะครับคนคนโดนหน้าขาวของเรานะฮะนี่ฮะ
ครับนึงครับนึงครับ
โอ้โหสุดยอด
นี่นะครับน้าท็อปน้าท็อปนะครับน้าท็อปน้าท็อปสนับสนุนคนที่ได้ปลาใหญ่ที่สุดนะครับยังไงครับน้าท็อป
มารับค่าน้ำมันหนึ่งร้อยบาท
อ้าวได้ค่าน้ำมันกลับบ้านหนึ่งร้อยบาทนะครับปลาใครใหญ่ที่สุดงัดมาเลย
โอ้ไม่น่าเป็นเราเลยจริง
วันนี้วันนี้ใครได้ไซส์ตึงมาควักออกมาวัดกัน
อ้าวควักมาได้ค่าน้ำมันกลับบ้านมา โอ้ย
มามามา
มามา ตัวนี้ยอม
เอามองเอามอง
งัดมาเลยโอ้ยโอ้ยน้ำแมนใหญ่กว่า
เทียบต้องเทียบแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
โอ้ย
เฮ้ยใหญ่กว่า
โอ้ยอุ้ยตรงกลางใหญ่สุด
เฮ้ยกลางใหญ่สุดนะ ใหญ่
ใหญ่
ตรงนี้
เฮ้ยอยู่ที่ใหญ่
โอ้ยตัวก็ใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ยาวด้วย
ใหญ่สุด
โลสี่ครึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนอ่ะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งแล้วปล่อย
หนึ่งสี่สองนะครับ
หนึ่งสี่สองศูนย์
อุ้ยโลสี่ โลสี่กว่าครับอันนี้อันนี้ของใครครับ
หนึ่งสี่สองเลยนะ
หนึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองหนึ่งหนึ่ง
อ่าจะพังแล้วจะพังแล้ว
ปล่อยปุ๊บอ่าเอ้ยไม่โล
อ่า โลไซโลไซโล
เฮ้ยโลแปด
อุ้ยอันนี้ก็เอาเรื่องอยู่โลสองโลสอง
โลสอง
โลสอง
อุ้ยอุ้ย
คายน้ำแล้ว
รางวัล
อ่ารางวัลปลาใหญ่นะครับ
นี่
ดาน้ำมันครับ
แจ๋ว
สวัสดีครับ
รอเราเอาเรื่อง เลย อ่าโอเคครับวันนี้มาอยู่ในช่วงแจกของรางวัลกันนะครับอ่ามาสำหรับว่าอ่ารางวัลแรกก็คือรางวัลสองคนนะครับที่ได้ปลารวมเยอะที่สุด
อ่านี้นะครับผู้ชนะปลารวม ปลารวมปลารวมสูงสุดนะครับ
อ่าเป็นสาย
อ่านะอันกันนะแมน
แมนครับผม
เข้ากล้องเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เอ๊
อ่านะครับผมครับ
ครับครับผม
แจ๋วแจ๋ว
มาต่อไปต่อไป
ปลารวมสูงสุดอันดับสองครับผม อ่า
โลชนะโอ้มา
มาผัดบ้าง
ของแท้ครับนาเชษ
นั่งรอเซเว่นบันสุดนะ
นาเชษ รับด้วยกันเลยรับด้วยกันเลยเออ
เออรับด้วยกันรับด้วยกัน
อ่าดูกล้องนี้ด้วยครับแจ๋ว
ครับ
อ่า ต่อไปครับเป็นรางวัลปลาแป๊ก
ปลาแปลก ปลาแปลก
ใหญ่โอ้ปรากฏใหญ่เลยนะ
ผมไม่อยากจะควักกบออกมาเลยแม่งโดด
อ่าอ้วนปุ๊อ้วนปุ๊เออ
เท่ากับมือ
อ่าครับไปรับรางวัลครับผม เอาดิเอาเดี๋ยวอันนี้อันนี้ตกลงรางวัลกันใช่ไหม
เป่ายิงฉุบ
อ้าวเป่ายิงฉุบ
ชนะได้เลือก
อ้าว
เอาดิ
เป่ายิงเป่ายิงฉุบ
เอาดิ ชนะได้เลือกชนะได้เลือก
อ่า
ไม่เลือกผมเลือกไอ้ตัวนี้ ในยาในยา
อ่า
ได้หนูนะจ๊ะ
มอบผู้มอบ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 
มอบคู่ครับมอบคู่
หนูนะจ๊ะหนูนะจ๊ะ
อ่ามองกล้องได้ครับ
ถ้าช้ากว่านี้มืด
ปลาเยอะสุด
อ๋อไอเด็กน้อยเหรอ
ปลาเยอะสุดคนเดียว
ไอเด็กน้อยนี่ก็บ้าไปแล้วกลัวโดดน้ำ
ปลาเยอะสุดคนเดียว
อ่า
ผมว่ายอมใจค่ะจริงห้าทุ่มถึงเซเว่นนั่งรอยันเช้า
อันนี้ เอา คนได้ปลาเยอะสุดมันก็ต้องมีที่ใส่ปลา
ใช่
เอานี่เพิ่มอาวุธให้อีกสองตัว
นี
อ่ามองกล้องหน่อยครั่บ
มีอาวุธอันนี้ของกบยางของใครนะที่สนับสนุนมา
ครับ
กบฟิชชิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่นี่น้าเขาให้มาหลายตัวเลยนะ
เป็นไง
ถ้าดีก็บอกต่อนะครับวันนี้
แจ๋วแจ๋วนี่กบอีกสองตัว
ครับผม
นะกบนะครับกบนะกบฟิชชิ่ง
ครับ
ต่อไปเป็นรางวัลปลาเล็กนะครับปลาเล็กสุด
อ้าวใครใครคนไหนเล็กก็ควักออกมาวัดกัน
อ้าวนี่เล็กอีกมีเล็กอีก
อ่า ปลาเล็กสุดสองรางวัลนะครับ
โอ้ลุ้นทุกรางวัลน่ะ
โอ้
อ่ะนาบิ๊ก
เดี๋ยว
นี่น้ำแมน
เราเรานี่จะเอาปลาเยอะปลาใหญ่แล้วยังจะเอาปลาเล็กอีกเหรอ
มีปลาเล็กอีกโอ้นะ
โอ้โห
แกจะเอาทุกอย่างจริง
กบยางพลังโม
อันนี้ครับ กบยางพลังโม
จากน้ำแมนนะครับน้ำแมนเป็นผู้สนับสนุน
จากน้ำแมนครับน้ำแมนสนับสนุนมานี่ฮะ
ใครใครได้ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นัตเต้ยป่ะ
เมื่อกี้เนี้ยมาเต้ยได้ไปปลาเล็ก
มามามาใครได้สองคนสองคน เจ้าของ
เนี่ยว่าห้องพ่อ เออ ให้บังมอบแล้วครับบัง บังต้องรีบกลับไปขายโรตี
ทำไมต้องชื่อทำไมต้องชื่อปี
อันนี้ไม่ได้รางวัลเลย
นี้ อันนี้นะบิ๊กครับอ่าอันนี้ใครอ่าผู้สนับสนุนใครสนับสนุนมาครับอันนี้
อันนี้เป็นนักกบฟิชชิ่งครับ
อ่าของกบยางของนักกบฟิชชิ่งนะครับผม
อันนี้อันนี้แจกอะไรเนี่ย
คนที่
อันนี้แจก
ใส่ตัวเป็นแล้วนะครับ
ไม่ได้รางวัล
คนที่ไม่ได้รางวัลแล้วมาเข้าร่วมก็คือเราจะแจกเราจะแจกไปเลยนะครับผม
เน้นนะ ต้องขย้ำด้วย
อ่ากบยางชุดนี้นะครับเราจะแจกกันไปเลย
ตัว
หกตัวพอดี
หกคนใช่ป่ะครับ
เขียว
เดี๋ยวที่หมายครับครับ
หกหกคนมารับมารับกบยางคนละหนึ่งตัวเลยครับ
หกคน มามาหกคนครับมาหยิบมาเลยมาหยิบมาหยิบได้เลยเลือกสีได้เลยครับคนที่
ก่อนในเลือกก่อนนะครับมาก่อนในเลือกก่อนนะ
อ่ายังไม่ได้มีรางวัลติดไม้ติดมือกันไปนะครับชอบตัวไหนหยิบตัวนั้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันจะน่าดู
กรรมการบอกให้ติดไม้ติดมือนะ
นะนะเขาดูนะครับ
หยิบมาเฉยๆไม่ได้นะ
ยางของนักกบนะครับเนี่ยนักกบ
ทำให้ติดไม้ติดมือ
ไหนของนักกบใครเลือกของนักกบไปมั่ง
ได้เลยไหม
นี่มินิเลยนะตัวนี้ทำระยะดีมาก
ทั้งของนะครับ
อ่ะ
แล้วก็มีอันนี้ครับ
อ่าเดี๋ยว อ่าเราเป็นพวกเป็นพวกหนอนยางครับสองนิ้วคีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอานิ้วเดี๋ยวนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
อ่าสองนิ้วครับ
ถ้าถ้าสามนิ้วกูจะอย่างนี้
อ่า
เอาเดี๋ยวเอาสองสองนิ้ว
มันจะอย่างนี้
สองนิ้วสองนิ้ว
นี้นะครับไม่ไม่ใช่สองนิ้วนี้นะเอาสองนิ้วนี้นะไม่ไม่สองนิ้วนี้ไม่ได้นะ
มันจะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
อ่าสองนิ้วอ่านะอ่านนะอ่านนะ
นิ้วใหญ่เลยน้าคีบเนี่ยอันนี้
อันนี้มันควักเข้าแล้วเอาแค่คีบเฉยๆ
นะสงสารน้องๆคนข้างหลังเธอ
เขย่าไหมเขย่าหนึ่งทีอ่า
โอเคโอเค
อ่าได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่
ครับสำหรับทริปวันนี้ครับก็สนุกสนานหน้าขาวจั๊วกันหลายคนเลยนะครับ ก็ปลาก็ได้ไม่เยอะก็ที่ได้เยอะๆก็มิตรภาพเหมือนเดิมครับอย่างที่เราได้กันทุกทริป
ก็สำหรับกลุ่มเรานะครับกลุ่มมิตรภาพหลังคันโซนสุพรรณบุรีนะครับยินดีเปิดรับนานาที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือนานาที่อยากสนใจเข้าร่วมสนุกมาตกปลาสนุกสนานกับพวกเราก็กลุ่มเรายินดีต้อนรับที่จะให้นานามาร่วมสนุกกับเราหรือจะพูดคุยทักทายกันในกลุ่มมิตรภาพหลังคันโซนสุพรรณบุรีได้นะครับ แนะนำหมายต่างๆถามหมายหรือถามประสบการณ์ความรู้ต่างๆเราเอามาแชร์กันได้ในกลุ่มมิตรภาพหลังคันโซนสุพรรณบุรีนะครับก็วันนี้ก็สนุกสนานกันไปเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวจะพบกันใหม่นะครับผมก็วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ